สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผมนะฮะ วันนี้เบียร์ก็ตามหาน้อง YouTube นะครับ ตามหาตั้งแต่ เช้าเลย ตื่นนอนประมาณ6โมงนะครับ เบียร์ก็ขับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตามหา วันนี้ไม่มีเวลาทำคลิปเลย <laughs> ตามหาน้องหมานะครับ น้อง YouTube นะครับ ก็ เบียร์ก็ตามหาตามหมู่บ้านนะฮะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เลาะหาตามหมู่บ้านเผื่อน้องจะร้องตอนเช้าๆนะครับ ก็ ยังหาไม่เจอนะ ไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็เบียร์ก็พยายามฝากกับเพจต่างๆที่อยู่ในอำเภอธาตุพนมนะครับ ฝากตามเพจต่างๆ ก็มีหลายๆเพจที่ช่วยแชร์ช่วยอะไรนะครับนะฮะเบียร์ก็เอาสื่อนะครับมาช่วยตามหาด้วยนะครับนะฮะสื่อออนไลน์นะครับ ตามหาน้องด้วยนะครับ แล้วก็ วันนั้นนะครับ ก็มี คนพบเห็นนะครับ คนที่อุ้มไปนะครับวันนั้นก็มี คนที่เขามาซื้อกับข้าวใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มีป้าคนหนึ่งนะครับ รูปร่างก็ อ้วนๆนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ รูปร่างอ้วน แล้วก็มี ลูกสาวนะครับ ที่เรียนอยู่โรงเรียนธาตุพนมนะครับ แล้วก็ ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับสกูปปี้ไอซ์นะครับนะฮะวันนั้น แต่เขาจำ สีรถไม่ได้นะครับ น่าจะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่แหละนะฮะประมาณนี้นะครับเขาจำไม่ได้ เบียร์ก็พูดตามที่เขาบอกมานะครับ ก็ กำลังเร่งตามหาเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ แต่ตอนนี้เบียร์ก็รู้ว่าน้อง YouTube ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ มี คน อุ้มไปเลี้ยงแทนนะครับ นะฮะไม่ได้โดนรถชนไม่ได้โดนอะไรนะครับ แล้วก็ ยังดีใจอยู่นะครับ ที่น้องยังไม่เป็นอะไรนะครับเบียร์ก็จะพยายาม ตามหาน้องนะครับ กลับขึ้นมาให้ได้นะครับ นะฮะวันนี้เบียร์ก็ พยายามเต็มที่แล้ววันนี้ตามหาแต่เช้าๆเลยนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ นะฮะหลักๆที่น้องหายออกไปใช่ไหมครับ พอดีลุงเบียร์นี่ครับ เอาน้องออกมาเล่นด้วยนะครับ ทีนี้ก็ ลืมเอาน้องเข้าไปเก็บ ในห้องของน้องนะเบียร์มีที่กั้นอะไรอยู่นะครับ มีที่กั้นนะครับ พอดีลุงก็ลืมปิดประตูด้วยนะฮะ น้องก็เลยแบบ ออกไปข้างนอกนะครับนะฮะอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรครับนะฮะ แต่ เราก็ คิดถึง นะครับเบียร์ก็ พยายามเต็มที่นะฮะ เราก็อยากจะเลี้ยงให้ดีที่สุดนะครับ แต่ ด้วยสภาวะสิ่งแวดล้อมรอบข้างเรานะครับ มันก็ อาจจะ ไม่เป็นใจนะครับนะฮะ ถ้าขังไว้ในที่เบียร์ขังไว้นะ ก็ไม่สามารถออกมาได้นะครับ นะก็พอดีวันนั้นลุงก็เอาออกมาเล่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า ให้น้องมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวก็พยายามคิดในมุมที่ดีนะครับ ยอมรับว่า เครียด เครียด เครียดมากครับ นอนก็ นอนไม่ค่อยหลับนะ ทีนี้ตื่นมาปุ๊บ คิดหาวิธีจะตามหายังไง เราจะไปตามหาที่ไหน แล้วก็พยายามถามคนในหมู่บ้าน ถามคนที่แบบพบเจอนะครับ นะฮะ แต่ป้าคนนั้นก็ฝากข่าวมาอยู่นะครับ ฝากคนที่พบเจอนะครับ ฝากมาว่า ถ้าเจอน้อง ถ้าเป็นหมาของใครให้ไปเอาที่ป้าคนนั้นเลยนะครับ ปัญหาก็คือเบียร์ไม่รู้ชื่อ <laughs> เขาก็ไม่รู้ชื่อนะครับ แต่ว่าคนที่พบเจอนะจำหน้าได้นะครับ เบียร์ก็ต้องรอจนกว่าบังเอิญคนที่พบนะไปเจอป้าคนนี้นะฮะ ให้แบบ บังเอิญให้เขาเจอโดยบังเอิญนะ และให้เขาคุยกันว่า เบียร์ตามหาอยู่นะครับ ก็ ต่อไปนี้ก็คงได้แต่รอนะครับ ตอนนี้ก็สั่งทำป้ายอยู่ ร้านป้ายก็ปิด <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ป้ายก็ปิด เดี๋ยวตอนนี้ก็เลยใช้แค่สื่อนะครับ ตามหาน้องนะครับ ก็ จะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ แจ้งข่าวกับทุกๆคนนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ก็จะพยายามตามหาต่อไปนะครับ พยายามให้ถึงที่สุดนะครับ ถ้าไม่เจอก็ ต้องทำใจนะครับ ต้องทำใจนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าเจอแล้วเบียร์ก็จะส่งข่าวให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ เบียร์ขออนุญาต ทำงานต่อก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ